สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี FC ช่างโรจน์ทุกคนทุกท่านเลยครับเด้อ สบายดีไปยังพี่น้องทางฝั่งลาวและกับฝั่งไทยสุผู้สุคน เมื่อสมองสุบอนนะครับเด้อ มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับผม โอ้มื้อนี้ ฟ้าฝนเป็นใจครับ มีพายุฝนมาเล็กน้อยครับผม หลังจากที่ร้อนอบอ้าวมาเนาะ นี่ครับ ตกพอดินลายๆนี่แหละครับพี่น้อง โอ้มื้อนี้ก็ อยู่กับช่างโลด และช่างโหน่ง กับช่างไข่ต้มครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ มื้อนี้พากันมาเอ็ดฝ้าครับพี่น้อง นี่ครับ มาทำฝ้าฉาบเรียบเด้อพี่น้องเด้อ ฝ้าฉาบเรียบนี่มีหยังแน่เนาะครับเนาะก็มีซีลายเนาะครับเนาะ ซีลายซีไอตัวที่เมนนี่ครับ นี่ก็จะพับหัวไปแบบนี้เนาะครับเนาะ พับหัวไปแบบนี้เพื่อจะไปตอกตะปูกันครับผม ไปอันนี้ไปตอกตะปูแบบนี้ นี่ครับ หลังจากพับหัวพับท้ายแล้วก็มาตอกตะปูใส่ผนังปูนแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
เอาคือลอยเลย
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง หลังจากตอกตะปูหัวท้ายแล้วเรียบร้อย ครบจำนวนแล้วก็ เราก็จะมาใส่ตัวซอยเนาะครับเนาะ ใส่ ซีลายตัวซอยครับ ระยะห่างก็ 40 เซนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับระยะห่างตัวเมนกะช่างโลดจะใช้อยู่ที่ 70 เซนติเมตรครับผม เอาละครับพี่น้องครับ ขณะนี้ก็เป็นการปรับระดับเด้อพี่น้องเด้อ ปรับระดับ ปรับแนวระนาบครับผม นี่ครับ ก็ที่คลึงด้วยเชือกเอ็นหัวท้ายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ยึดด้วยสกรูครับผม สกรูยิงฉากเข้าไปค่ะ เป็นนั้นเรียบร้อยครับผม ทำการยึดโดยช่างโหนง และช่างไข่ต้มครับผม เออไม่ต้องไปบายมันดอกตัวอื่น <laughs> เออนั่นละยิงนานั่นละเนาะ ครับ พอได้ระดับเชือกแล้วก็จะยิงเข้าเลยครับผม เอาขึ้นไหม นั่นคือบอกขึ้นจ้ะ ขึ้นเลยยิงแล้ว อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศด้านหลังบ้านนะครับเด้อ โอ้ ด้านหลังบ้านเพิ่นเฮ็ดคักขนาดครับ เพิ่นก็ขุดสระขุดบ่อเนาะครับเนาะ ขุดสระบักใหญ่ ต่อมาเพิ่นก็จะเป็น เรือนแพครับทำเรือนแพขึ้นมา เพื่อพักผ่อนหย่อนใจ ป๊าดโธ่ครับ น้ำนี่สีเขียวครามเลยครับ ปะสิโธ คักคักคักครับผม บรรยากาศยามแลงก็เป็นประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ขณะนี้เวลา 17:25 น.ครับ บรรยากาศยามแลงก็หลังจาก ฝนตก จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กครับผม ฝนก็ทำท่าตกจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กมาแล้วก็หายไปเลยครับ ก็ฮ้อนอบอ้าวคือเก่า ครับผม นี่ก็เป็นด้านหลังบ้านของเพิ่นเด้อครับเด้อ โอ้ เนี่ยเพิ่นก็ปลูกยูคาครับผม ปลูกยูคาปลูกกล้วย ปลูกสารพัดครับ เครื่องอยู่เครื่องกิน นี่ขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ เดี๋ยว ปาดน้ำเนี่ย มันคือสีครามสีเขียวแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันเป็น สีธรรมชาติบ่หรือว่า สีแต่งแต้มขึ้นมา เนาะ เขียวงามอ้ำตามเลย เรือนแพนี่กะ เพิ่นทำเป็นโครงเหล็กครับ เรือนแพนี่เป็นโครงเหล็ก โอ้ โครงเหล็ก เหล็ก3 นิ้ว จันทัน3 นิ้ว ส่วนแปรก็เป็น นิ้วคูณ2เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เป็นเหล็กกำมะไนส่วนเสานี่กะ เสานี่เป็นกล่อง3 คูณ 3ครับ เสาเป็นก็เป็นกล่อง3 คูณ 3โอ้ เพิ่นเฮ็ดดีตัวละ โธ่ สีน้ำไหม โอ้ยตะจะหวันครับ ส่วนบันไดทางขึ้นเพิ่นก็ ทำเป็น พื้นลาดเลยเนาะครับเนาะ ลาดเอียง ปูด้วย ไม้วีว่าบอร์ดครับ หรือว่าสมาร์ทบอร์ดเต็มแผ่นครับผม 1.20 เมตรคูณ2.40 เมตร โถ่ ต่อมาก็เป็นขั้นบันได โอ้ ป้าโถหมักกล้วย ฮ่าฮ่า ขั้นบันไดเป็นกะ โอ้ครับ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 ผม คุณนะโอ้ พามาเบิ่ง ดอกไม้ดอกตอกครับ โอ้คืองามคักแท้พุ่นนะ มะนาวก็มีครับ ต้นน้อยๆก็เป็นหมากมะนาวกัน นี่ครับ โอ้ แล้วบางต้นน้อยๆหนึ่งครับ เป็นหมากอ่อนตอนแอนแตน ป้าทิโต หมากเล่นกระดกขนาดครับผลหมากเล่น โอ้ หมากเล่น ต่อมาก็พามาเบิ่ง บ่อน้ำครับผม อันนี้ก็ น้ำที่เพิ่น สูบไปใช้นี่แหละครับ อู้น้ำงามคักครับผม นี่ครับ น้ำใส ขุดด้วยแบ็คโฮโอ้ ความกว้างก็ประมาณ3 คูณ 4 เมตรเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ขนาดบ่อ อู้น้ำงามคักครับ ตัว นี่ครับ เพิ่นก็ ต่อท่อต่อหยังเพิ่นก็กันคูกันหยังไว้ครับ กันคูไว้บ่ให้น้ำข้างนอกไหลซึมเข้ามาเด้อ โอ้พุ่นน่ะ โอ้เพิ่นเด็ดคักขนาดครับพี่น้อง เพิ่นก็ให้แมคโครปั่นฝายปั่นคูไว้ครับ เพื่อบ่ให้น้ำทั้งอื่นไหลเข้ามา ซึ่งก็ อาจจะเป็น น้ำจากยาฆ่าหญ้าหรือว่าสารพิษต่างๆแน่เนาะ โอ้อันนี้เพิ่นเฮ็ดดีครับ บ่ให้สารพิษต่างๆเข้ามาในบ่อเพิ่นเลย น้ำงามคักครับ น้ำใสน้ำเขียวเลยครับ ใสเขียว ปาโถ โถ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  อันนี้เพิ่นก็ สูบด้วยปั๊ม ปั๊มน้ำเพิ่นก็ยัดใส่ท่อไว้นี้เนาะครับเนาะ ยัดใส่ท่อไว้นี่ ก็ต่อไฟมาจากพุ่นแหละครับชั้นบน โอ้ได้การครับพี่น้อง พามาชมบรรยากาศยามแลงเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศยามแลงกะ สิเป็นประมาณนี้แหละครับ มีลมนิดหน่อยครับนี่ หลังจากพายุ มา ทำให้ฝนโปรยปลายเล็กน้อย พอดินลายๆนี่แหละครับพี่น้อง ดูนะ ต้นยูคาเรางามคักเนาะ ดูนะ ลำสื่อลำงาม ลำสื่อลำงามขนาดเลยต้นยูคาเพิ่น ครับ นี่ครับเป็น ด้านหลังบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ ไปครับสั่งรถสิ พาเข้าไปในบ้านบาดนี้ ครับพอกลับเข้ามาในบ้านครับพบพ้อกับช่างไข่ต้มและช่างโหน่งครับกำลังปรับระดับ หาระยะระนาบ ของพื้นนะครับเนาะ เพื่อไม่ให้ตกท้องช้างหรือว่าเป็นแอ่งกระทะเนาะครับเนาะเพิ่นก็สิได้ขึงเอ็นวัดระยะ ฝั่งซ้ายไปทางฝั่งขวาเนาะครับเนาะ พอปรับได้ที่แล้วก็ ยึดด้วยสกรู พอยึดสกรูยึดฉากใส่เพิ่นก็ ยึดใส่ให้ได้ระดับเอ็นนี่แหละครับพี่น้อง เพื่อความสวยงามเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ ช่างไข่ต้มและช่างโหน่งกำลัง ลงแรงแข่งขันซอยกันซอยงานครับโอ้ ขยันครับสองช่างนี่ก็ได้ เอาสุดท้ายนี่ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ